สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง Bitcoin นะครับที่เมื่อวานนี้ dump ลงมาอย่างรุนแรงราวๆ 10% นะครับแต่ ยังไม่จบความกังวลใจนะครับเพราะว่าเป็นไปได้ไหมว่าจะ dump ต่ออีก 10% เพื่อที่จะให้ครบ 20% ตามสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นนะครับเกิดอะไรกันขึ้นก่อนหน้านี้คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็อย่างเช่นเคยนะก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ผู้คนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้โอเคมีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆแล้วก็ position sizing calculator หรือว่าการคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ชื่นชอบกันนะครับสำหรับแฟนๆ OKX นะครับโอเคกดไลค์กันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ชาร์ตนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับชาร์ตการ์ตูนชาร์ตบาร์ตัวนี้นะครับคือทรงกราฟเนี่ยเหมือนทรงผมนะครับนะคืออยากออกข้างแล้วก็ตุ้มลงมาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก็ถือว่ากระอ่วนอยู่พอสมควรเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับในช่วงเช้าที่ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาราวๆสัก 10% ในช่วงสั้นๆนะครับ30 นาทีเองนะถือว่าลงมาแรงแล้วก็เร็วมากๆนะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลในช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราดูข้อมูลนะครับจะสังเกตได้เลยว่ามีการเทบิตคอยน์ราวๆกว่า 85,000 บิตคอยน์นะครับถือว่าเยอะมากๆนะภายในระยะเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับหรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ราวๆสัก แสนกว่าล้านบาทนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นการเทหนักที่สุดในรอบหลายๆเดือนในช่วงที่ผ่านมาเลยนะถือว่า แหมโหดใช้ได้เลยนะครับสำหรับ whale ต่างๆนะไม่รู้ว่าเป็น whale จากโซนไหนนะครับโซนเอเชียหรือเปล่านะครับหรือว่าโซนต่างประเทศอันนี้ไม่มีใครรู้เนาะแต่คือเขาทำการเทในช่วงที่สภาพคล่อง มีไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อที่จะกดดันราคาให้มันร่วงลงมาหรือว่าลูดลงมาแรงๆนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะหวังปิด position ใครหรือเปล่านะครับนะฮะก็ยังไงใครที่โดนปิดไปก็ขอแสดงความเสียใจกันด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าคนที่ไม่ค่อยจะโดนปิดสักเท่าไหร่นะครับก็คือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับหรือว่า CME Open Interest นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารายใหญ่ต่างๆเฉยๆนะครับนะเฉยๆแต่ถ้าเราดูรายย่อยอย่างเราๆนะครับที่ใช้ผ่านทาง Binance จะสังเกตได้เลยว่า มันร่วงลงมา <laughs> มันร่วงลงมาผันผวนตรงกันข้ามกับสีน้ำเงินอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่ารายใหญ่ต่างๆเขา ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าชาร์ต week ของ Bitcoin เนี่ยมันก็เขียวมาเต็มที่กว่า 8 อาทิตย์ติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งมันเคยเขียวแบบนี้นะถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงตอนปี 2017 เลยนะคือพอเขียวแบบนี้ 8 อาทิตย์ปุ๊บมันมีการย่อลงมาหรือว่ามีการ correction ลงมานั่นแหละนะครับคือจริงๆแล้วพัมไปแค่ 7 อาทิตย์ติดต่อกันก็น่ากลัวแล้วนะครับนะแต่ถ้ามา 8 เนี่ยโอเคมีโอกาสที่จะย่อค่อนข้างสูงนั่นแหละนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่าการย่อของเมื่อวานนี้ จะอาจจะย่อแค่นั้นหรือเปล่า แล้วก็ไปต่อหรือว่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่จะย่อลงไปมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับการเปิดสัญญา Open Interest ในณขณะนี้นะครับที่ทาง Binance เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่ามันค่อนข้างสูงนะครับถ้าเทียบกับในช่วงก่อนๆนะครับนะถ้าเราดูเนาะตอนนี้เราอยู่ช่วงจุดนี้นะดูว่าพีคมากๆประมาณสัก 4.6 พันล้านนะครับถือว่าเกินเส้นแดงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราดูก่อนหน้านี้ เวลาที่มีการเปิดสัญญาเยอะขนาดนี้ หรือว่าคนชักเริ่มโลภมากๆแล้วเนี่ย มักที่จะมีการล้าง buy นะครับหรือว่าล้าง position long นั่นแหละนะครับอ่ะช่วงนี้ก็เหมือนกัน ช่วงนี้คือช่วง FTX ช่วง FTX ตู้มลงมานะครับนะช่วงนี้ช่วง Luna ตู้มลงมาเสมอๆเลยนะครับนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง จะโดนซัดเสมอเลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้ จะร่วงลงมาเหมือนกับรอบก่อนๆหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเราดูรอบก่อนหน้านี้เนาะที่มีการ drop ลงมาของราคาหลังจากที่มีการเปิดสัญญาเยอะๆเนี่ยถ้าเราดูในช่วงตอน FTX ก็ร่วงลงมาเยอะเนาะ20%นะครับถ้าเราดูช่วงLuna นะครับ ช่วงก่อน Luna สิประมาณตรงนี้นะครับอันนี้ร่วงเยอะเลยนะครับ 35%แล้วก็ถ้าเราดูช่วง ล่าสุดนะครับช่วงล่าสุดที่มีการพัมขึ้นมาเนาะราคาบิตคอยอยู่ที่ 20,000 ไปปลาย 30,000เนี่ยก็มีการย่อลงมาประมาณสัก 19-20% นะครับซึ่งรอบนี้ย่อลงมาเพียง 10%เท่านั้น แต่ในเรื่องของการเปิดสัญญาหรือว่าคนค่อนข้างมั่นใจมากๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นการย่อประมาณสัก 20%ได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าจะย่อ 20% ก็อาจจะต้องรออีก 10%นะครับหรือว่ามันอาจจะลงไปปิด gap ตัว CME หรือเปล่านะครับอยู่ที่ 39,000นะครับซึ่งถ้าลงมาปิด gap เนี่ยก็โอเคถึง 20%ประมาณนั้นพอดีนะครับนะก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ ลุงเจอโรม พาวเวลออกมาพูด แล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจ หรือว่าจะทำให้ตลาดเนี่ยกลัวหรือไม่นะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่กำลังจะเปิดออกมาเนี่ยจะทำให้หลายคนกลัว จนทำให้ราคาบิตคอยน์ลงไปปิด gap ได้เลยหรือไม่ยังไงก็เผื่อใจ แล้วก็รอจับจ้องจับตากันเอาไว้ให้ดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่chart day ของ Bitcoin กันบ้างนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้มีอาการให้ขายนะคือใกล้แล้วนะครับถ้ามันลงมากไปกว่านี้จน day มัน cross ลงมาแบบนี้อันนี้ผมจะต้องพิจารณาในการลด position กันไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่ตอนนี้มันยังนะตอนนี้ก็ถือว่าใกล้ก็แค่เตรียมตัวเฉยๆนะครับซึ่งถ้ามัน cross ลงมาจริงๆ อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับอาจจะมีการลด position แล้วก็รอดูว่ามันจะกลับมา cross ใหม่ได้หรือเปล่าแต่ในขณะนี้ยัง ไม่ถึงเวลาที่จะขายนะอันนี้ก็สำหรับผมเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมองกันยังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับยังไงก็มีแผนรองรับกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับในช่วง2ทุ่มครึ่งนะครับจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมานะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะรวมถึงวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการประชุมสำหรับทางเฟดนะครับแล้วก็จะมีการประกาศดอกเบี้ยออกมานะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือ2อีเวนต์นี้ต้องจับจ้องกันเอาให้ดีนะครับจริงๆ3อีเวนต์เลยนะทั้ง12 13 14นะครับ13นี่มี Core PPI นะครับ 3 วันติดๆที่มีเรื่องที่จะต้องจับจ้องนะครับมากันรัวๆในขณะนี้ประกอบกับราคา Bitcoin ที่ถูก dump ลงมานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนก็คงจะผ่อนคันเร่งแล้วก็รอดูตลาดกันอยู่เนาะว่าตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งก็โอเคถ้าตัวเลขดียังไงก็เตรียมกระสุนรอจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีเพราะว่าบางทีแล้วช่วงนี้ที่หลายๆคนกลัวมันอาจที่จะเป็นอีกหนึ่ง โอกาสมาเหมาะหรือไม่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันเดี๋ยวรอดูหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องดีกันบ้างนะครับล่าสุดทาง Google นะครับก็วางแผนนะครับที่จะให้บริการโฆษณานะครับสำหรับ Cryptocurrency Coin Trust นะครับหรือว่าน่าจะเป็นในเรื่องของกองต่างๆเนาะที่เตรียมที่จะโฆษณาได้ใน Google นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเข้าใจได้นะครับนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เดือนมกราคมนะครับถ้ามีการ approve สำหรับตัว Spot Bitcoin ETF จริงๆเนี่ยก็น่าที่จะมีการโฆษณาให้กับลูกค้าที่ทางฝั่งสหรัฐได้รู้กันอยู่นั่นแหละนะครับซึ่งการที่ Google ออกมาบอกเป็นเปรยๆว่าอนุมัติขอไปจะ approve ในเรื่องของการโฆษณาในเรื่องของด้านคริปโตการลงทุนคริปโตนะครับในช่วงเดือนมกรามันก็ประจวบเหมาะพอดีกับ ไทม์ไลน์ของ Spot Bitcoin ETF สหรัฐพอดีพอดีเลยนะครับไม่รู้ว่า Google รู้อะไรในสิ่งที่เราไม่รู้หรือไม่นะครับนะแต่ก็ถือว่าคิดว่าน่าจะได้นะน่าจะได้นะครับก็ขอให้มันมาได้เร็วๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราดูอย่างตลาด Forex ก็ถือว่ามีการโฆษณากันแบบปกติอยู่แล้วนะมีมานานแล้วนะครับนะก็ถ้าตลาดคริปโตจะสามารถโฆษณาได้ผ่านทาง Google ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับเพราะว่าหลายๆคนรู้ว่าหลายๆที่เนี่ยก็เริ่มที่จะให้ความยอมรับกันอย่างแพร่หลายเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะการที่สหรัฐมี Spot Bitcoin ETF น่าจะเป็นการยกระดับหรือว่าเป็นการทำให้ Bitcoin ได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับและหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% Lifetime นะครับหรือว่าตลอดชีวิตเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ใช้งาน OKX ผ่านทางลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้อยู่แล้วนะครับก็เข้ากลุ่ม Discord กันก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งเลข OKX number มานะจะได้เปลี่ยนยศให้สามารถดูห้องเนื้อหาพิเศษต่างๆได้นะครับรวมถึงสามารถเข้าไปใช้ในเรื่องของเครื่องมือต่างๆในการคำนวณ sizing ในการเทรดต่างๆแล้วก็ดูในเรื่องของชาร์ตต่างๆกันได้อยู่ข้างๆตรงนี้เลยนะครับก็ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะพิเศษสำหรับคนที่ใช้งาน OKX นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การ support สนับสนุน ทีมที่ support ช่อง Crypto Dog กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ